เออ โอ้คือหลายไว้แท้น้อง
หมอซ่าเห็นบ่
<laughs> อุ้ยยายโสเดี๋ยวไปแล้ว
แต่มินิมอลแท้เนาะ
ฟิตจิลิต
มินิมอลมาก
สาม สี่
ยายพัดยกยกยกตี
สองสาม
<laughs> วิอาคินหนึ่งสองสามมาจันอุ้ยตัวปลางามตัวล่ะ ปลาใช่ ผุนตามูนตามูนอาคิน <laughs> เออ ตามูนมานแหละตกน้ำ โอ้ แม่น้อมได้ตัวใหญ่แล้ว สายสาย เยโซบัดนี้เยโซเยโซ
เชื้อจิตใจลงมานานนี้
เยโซได้เทละโต อ้า
แล้วตะวันจิตใจไป
บูมือของตามูนมีบ่
ตะวันจิตใจไป เอ๊ะ
เอ้ยปัดก็ได้แล้ว
จะพัก จะพัก
บุ้ยผู้ใดนาน ได้ปลาใหญ่ ตัวบักใหญ่เลยน่ะน่ะอยู่หนาไม่โซน่ะ ตัวใหญ่ที่สุดในนี่ละมั้ง สมเพิ่นเอาด่างใหญ่มา ตามูนตามูนตกน้ำได้ตัวน้อยๆ ปลาสวาย
จะม้วนข้านเอา
ไอ้กินมาตามูนข้านเอา หยัง มันตัวใหญ่โพด บู๊ยตัวบักใหญ่นะ ตัวบักใหญ่นึงค่ะข้าเจ้าได้
สะอ่อนเนาะยายเนาะ เธอเอ้ยให้เขาได้พร้อมเลยเด้อ
มันผิดกันละว้ายแม่โส แม่โสยก อาจจะมาหาแม่ ป่า เอาผู้นี่เพิ่นปลดบ้านในเบิดอยู่ประพาส มันมาน้ำกัน บู๊ย พุ่นน่ะสะดุ้งสิขาดได้นั่น พุ่นน่ะค่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ ตะมูนน่ะคิดตะมูน มันไปทางพูนเบิด แบบว่าน้องมันก็บ่ได้ใหญ่เนาะป่ามันหลายบัดนี้นะ
คนหลายเอาได้
อืมมันก็นี่จักสิแล่นไปไส เอามันแน่ติ มันจักสิไปไสเนาะแบบว่าคนหลายบัดนี้น้องก็เออ แต่ว่าก็ถือว่าอันนี้อยู่มันมีตัวใหญ่ให้คน บู๊มีแต่รุ่นนี่ ของแม่โซกับรุ่นนั่นแหละ น้องคิดยับขึ้นมาอีกลูก อืมมาให้มาบังไว้ เบิ่งน้ำตามูนสิมีบ่ผุนตามูน โว้ยบ่ไปเด้ทางพุ่น บู๊ตัวบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นต้องเอาสะดุ้งขึ้นไปได้ไหมล่ะต้องเอาสะดุ้งขึ้นไปนำ ตักใต้สะดุ้งตักใต้สะดุ้ง เออ บู๊ มันใหญ่โพดเว้ย
พี่โจ บ้าบ้าพี่โจ
เออ ลูกข่อยกระเดยพุ่นน่ะมานางเชียร์ ยับขึ้นมามันสิตก อึ๊บ ยับขึ้นมามันสิตก นี่มันจังโฮม เออนี่นางหมองนี้จังโฮมเดี๋ยวบ่เบิ่งตามุนสิได้บัดนี้
เซเว่น
ตามุนบ่ได้จักเทื่อ
เซเว่นสีต้องแต่
อืม
อืม
ว้า แต่ว่าถ้ามาอีกสองสะดุ้งกับฮอดแม่แล้วว่าหัน
เด้อ
อะไรกับลูก
สวัสดี
เออ อาคินประพาสเอาแม่ เฮ้ยมันจะเฮียอย่าเพิ่ง อ้า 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 เย้ คนละเมื่อยห้อง ฟังลูกเว้ย เมื่อยห้องเงี้ยขึ้นมา
ใจขึ้นขึ้นหนึ่งเบิ้ง
เออคิดอยากเบิ่งคิดอยากเบิ่งเออเออเออ
เบิ้งเนี่ยปอเทเบิ้งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยายโสเปิดให้เบิ่งนี่ยายโสเดี๋ยวปลาคอใหญ่ห้องก็จะ เรามีสองรอบเด้ว่าหันนี่ เอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้วของ
เอาเอา
เดี๋ยว
ขึ้นหนึ่งเบิ้งง่ายเบิ้งเนี่ย
เอาเอามา
ให้จังไดล่ะเส้น
มายกเร็ว
ให้เบิ้ง
เร็วเร็วมาเอา
เส้นสั่นเอาก่อนนะคะ
อาหารแซ่บ
ให้เบิ้งเนี่ยครับ
เดี๋ยวแม่ไปเอาถุงมาใส่ให้แป๊บนึงน้องคินยืนอยู่นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาอันนี้มากัน
เอาเอาอีหน่อยออกได้บ่ฮะ เออไปไปห้ามไป
น้องคินยืนนี่ดีย่านลูกโตกับปะนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาอันนี้กัน ไม่โซได้ปลาคอใหญ่เข้าไปหาแนวมาใส่กันนะคะ เฮ้ยแก้มอากินอยู่พี่ มึงมาที่เฮ็ดมองนังเห็นยามแมวเห็นอาสันเอาสันเห็นมึงแป๊บนึง เดี๋ยว เรียนไปเอาอันนี้อยู่อะ เออ ถ้าต้องมัดปากไว้เนาะมัน มัดปากเสื้อหนาวไว้
มัดตาอาหารมัด เชือก
หาน้ำมัดเสื้อ
เห็นบ่ก๊อปบอกแล้วว่าเสือนบอลอยู่หัน
เฮ้ ย
ลงมองเก้า
อุ้ยขึ้นมาเหยียบตีน
โอ้ยได้ถึงสองเทื่อละ
เอาอีกล่ะ เอายายแล้วก็หมานแท้
ป่าเรียนฟังอะปีนี้บ่ห่วงเลยสะดุ้งว่า
แม่ค่ะสะต้องยับออกมาอีก
ปีปานยังเทิงเลย
ไหนลูกไหน
ไอ้ตัว อิง
เฮ้ย
เอากูขึ้นสองตัวแล้วแม่กับลูกเลย
เออ มันมาน้ำกัน น้องถามมันยิ่งมันมา
สองตัวแม่กับลูก
เอาแม่มันให้กินแค่นี้เอาแม่มัน ขี้เนี่ยเอาแม่ ขี้เนี่ยเอาแม่มันให้ขี้เนี่ย
ลูก
เอาหยกมาให้ขี้เนี่ย
อย่ามาเอาให้
เอาหยกมาให้ขี้เนี่ย เอาหยกขี้เนี่ย เอาหยกให้ขี้เนี่ย
อืมทายจังไดผู้หนึ่งก็เอาลูกอยู่ เดี๋ยวเขาก็ได้ นี่เดี๋ยวเอามานี่นี่โจกเอาอยู่ในนี่